สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายไพ่ความรักของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งและใบที่สองมีความหมายแฝงที่คล้ายๆกันนะคะ เอ่อ ไพ่ตัวนี้เนี่ยอ่านว่าเจ้าชะตานะคะ อาจมาถึงในจุดที่จะต้องเลือกนะคะ เหมือนกับความรัก เอ่อ ความคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ มุมมองอะไรต่างๆของเราเนี่ย มัน เรามองมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ หรือจากที่เมื่อก่อนเรามองได้ด้านเดียวเนี่ย ตอนนี้เรามองได้สองทางนะคะ แล้วก็มันถึงเส้นทางที่เราจะต้องเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกไปทางไหน มีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เจ้าชะตาอาจจะรู้สึกหนักใจบ้างในช่วงแรกนะคะ แต่เท่าที่ดูไพ่ใบอื่นประกอบเนี่ย พอไปสักพักหนึ่งเราจะได้คำตอบว่าอะไรที่เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุด เอ่อ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดูจะเข้าใจความรักมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีมุมมองความรักที่แตกต่างไป เข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะไพ่คู่ตัวตำแหน่งเจ้าชะตาเนี่ยไม่ได้เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับความรักเลยนะคะ เป็นไพ่เรื่องของการตัดสินใจมากกว่า เราอาจจะมีมุมมอง อะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจเรานะคะ พอมาถึงวันนี้เนี่ยเราเลือกได้แล้วว่าเราจะไปทางไหนนะคะ ไพ่ตำแหน่งถัดมานะคะ เอ่อ ถ้าอ่านสอดคล้องกับไพ่คู่แรกเนี่ยตีสองความหมายนะคะ หนึ่ง ก็คือว่าความรัก ของเราเนี่ยมันอาจจะถึงเส้นทางที่เราเลือกนะคะ เราอาจจะเลือกยุติความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิมๆนะคะ เพื่อที่จะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่นะคะ คือการยึดติดกับกับความรักของเราเนี่ย เรามองมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราก็ตัดสินใจได้นะคะ อีกความหมายหนึ่งก็คือว่าคุณอาจจะมองความรักว่าความรักอาจจะไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตคู่กันนะคะ ไพ่แหวนเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ใช้แทนในเรื่องของความรักได้ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ไพ่เทียนดับมันก็เหมือนถึงการสิ้นสุดอะไรบางอย่างนะคะ เนื่องจากไพ่ใบอื่นยังไม่ชัดเจนก็จะตีความหมายว่า หนึ่ง คุณอาจจะจบความสัมพันธ์แบบความรักไปนะคะ เพื่อที่จะไปเป็นความสัมพันธ์แบบอื่นนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคุณมุมมองความรักของคุณเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ไพ่ถัดมาเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็แปลว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีคนรักอยู่ เราอาจจะลดความสัมพันธ์ลงนะคะ เป็น คนที่มาดูแลซึ่งกันและกันแทน ห่วงใยอาทรด้วยกันและกันแทนนะคะ กลายเป็นเพื่อนนะคะ การลดความสัมพันธ์ลงหรือการสิ้นสุดความสัมพันธ์แบบ ความรัก อาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ รับฟังกันมากขึ้น เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ สัมพันธภาพความรักในเดือนนี้จะดีขึ้นนะคะ ถ้าช่วงที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยจังนะคะ เมื่อคุณตัดสินใจเลือกแล้วเนี่ย ให้เลือกตามใจตัวเองนะคะ อย่าให้ใครบังคับนะ คุณจะรู้สึกความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ที่เรารู้สึกว่าเราเบาขึ้นสบายขึ้นนะคะ ส่วนสำหรับคนถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่เข้ามาดูแลเทคแคร์เรามากกว่านะคะ ที่จะเป็นความรักแบบหวานแหววนะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนการเข้ามารับฟังปรึกษา คอยปลอบโยน คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สิ่งที่ไพ่เห็นนะคะ ที่คุณตัดสินใจอย่างนี้ไพ่เขาบอกว่าเพราะบางทีคุณเหนื่อย กับช่วงเวลาที่มันต้องเหมือนกับ เราต้องฝืน เราต้องเข้มแข็ง หรือเราต้องอดทน ทนทานกับอะไรนานๆมาจนรู้สึกเหมือนกับเราเหนื่อยเราล้า เราอยากเป็นอิสระแล้วนะคะ ถ้าชีวิตคู่นะคะ อ่านต่อเนื่องจากไพ่ก่อนหน้านี้ก็หมายความว่าคุณอาจจะสิ้นสุดความสัมพันธ์บางอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้ปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ คุณผ่านการตัดสินใจมาอย่างดีแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยคือ คิดมาหลายตลบนะคะ มีความกลัวอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจ เช่น กลัวว่าถ้าสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปเราจะไปต่อได้ไหม เราจะเป็นยังไง เราจะอยู่ได้ไหมนะคะ แต่ที่ไพ่เห็นคุณอยู่ได้นะคะ คุณยังมีคนที่พร้อมที่จะดูแลปกป้องคุณอยู่นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนโสด ความรักในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการความรักแบบเก่าๆแล้ว เพราะความรักแบบหนุ่มสาวเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย คุณเลยยังต้องการความรักแบบ มีเพื่อน เป็นเพื่อน คุยกันได้ แต่ไม่ผูกมัดนะคะ ไพ่คู่สุดท้ายนะคะ แนวโน้มถ้าใครจะมีความรักในช่วงนี้นะคะ อาจจะ ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะคะ มันยังเป็นความรักแบบ ที่เต็มไปด้วยข้อแม้เงื่อนไขต่างๆนะคะ แล้ว คุณเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับ ไม่ได้ต้องการความรักแบบเดิมแล้ว ถ้ามีใครเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็จะเข้าถึงคุณได้ยากนะคะ เหมือนหัวใจของเราเนี่ย ไม่ใช่หัวใจปิดตายนะ แต่เป็นหัวใจที่อะไรเข้าถึงยาก ถ้ามีคนมาจีบ มีคนมาแสดงความรักต่อเรา เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะกลับไปมีความสัมพันธ์แบบเดิมๆ ความรักแบบที่แล้วมาแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยหันหลังให้กับความรัก นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าส่วนหนึ่งคือคุณบอบช้ำมาเยอะกับเรื่องความรักผิดหวังมา หรือเจออะไรที่กระทบกระเทือนมาจนเรารู้สึกว่าเราด้านชากับเรื่องความรักนะคะ เอาสองความหมายสรุปง่ายๆก่อนเลยนะคะ ถ้าใครมีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์เดือนนี้นะคะ อาจจะมีมาถึงจุดที่คุณตัดสินใจ จบปัญหาที่มันยาวนานนะคะ หรือมันมีอะไรที่พะวักพะวงที่ทำให้เรากลัวมานานเนี่ย เราอาจจะยุติความสัมพันธ์หันหลังให้กับความรักนะคะ เพื่อที่ให้ตัวเองได้ มีอิสระแล้วไปต่อนะคะ แต่จะได้ความรักรูปแบบใหม่มาแทนนะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะดีขึ้นนะคะ เหมือนกับมาเป็นผู้รับฟัง คู่คุย คู่คิด ทำหน้าที่ของตัวเองมากกว่านะคะ ความหึงหวง ความต้องการแบบหนุ่มสาวจะลดน้อยลงนะคะ เป็นผลดีกับเจ้าชะตานะคะ อันที่สองก็คือถ้าคนโสดอยู่ มุมมองความรักในเดือนนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ต้องการความรักแบบที่ตัวติดกันนะคะ ต้องการความรักแบบแค่เหมือนกับ เอ่อ เป็นเพื่อนกันได้ คุยกันได้ ไปกินข้าว ไปเที่ยวด้วยกันได้ แต่ไม่ต้องผูกมัดกัน ไม่ต้องยึดติดต่อกันนะคะ แล้วถ้าใครต้องการความรักแบบ มาตรฐานเดิมๆนะคะ ความรักแบบ เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยที่คนเขาต้องการกัน คุณอาจจะไม่เห็นด้วย คุณอาจจะปฏิเสธคนคนนั้นไปนะคะ แล้วตอนนี้ ใครๆอาจจะเห็นว่าคุณเนี่ยเข้าถึงได้ยาก เพราะว่าคุณมีเกราะคุ้มกันหัวใจ เวลามีอะไรเกิดขึ้น คุณจะทนทานกับความรักได้ดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่ไพ่เห็นก็เพราะว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะ จนวันนี้หัวใจคุณ หุ้มเกราะแล้วนะ อะไรอะไรก็เข้าไม่ถึงใจนะคะ ถามว่าดีต่อเจ้าชะตาไหม ดีค่ะ แต่ว่าต้องใช้ มันต้องแลกด้วยกับอะไรหลายๆอย่าง เหมือนกับคนเราที่ผ่านการฝึกฝนวิทยายุทธนะ จนมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ